มองมองข้างหลังด้วย
มีหลังคน
อ่
ไม่มี
หนึ่งสอ
า
อ๋อมีตี้หนึ่งบน
งคน
มีบนมีบนตี้หนึ่ง
นี่ตรงนี้
Marked a location.
สองบล็อก
Marked a location.
สองบล็อกนี้ก่อนนะกันโอ้เยอะเยอะ
เยอะเลยเหรอวะ
เพียบเลยก็มีประมาณ
ไอ้เหี้ยโควิดเก้าสิบหกตายแล้วไอ้เหี้ยหัวเครื่องอะ
อืม
จริงเหรอไม่ไหวสัตว์
เออ
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
บอดปะวะ บอดปะวะมันเล่นฝั่งหนูกันนะมันยิงกับบอทแน่เลยกูว่า
ที่อ่ะ
เมื่อกี้เห็นมันลงสองตัวนะ
สี่พี่มีสี่ตัวบนหัวเราด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่
อยากเอาแล้วว่ะ
ก็พร้อมอยู่นะ
ผมได้แล้วอะ
ได้ อืม
นี่ก็ได้แล้วนะ
เอาล่ะรวมกลุ่มเลย
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
Enemies ahead!
เฮ้ยเฮียมาหนึ่ง
โอ้สามสี่ตัวเลยยัดเข้
พี่เอ๋ย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งบ้านนี้
Enemies ahead!
มันชบกันมันชบกันได้น็อกน็อกน็อกใครมาใครเข้ามาช่วยหน่อยดิ
เยอะว่ะ
เออไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่กำลังไป
ผมล็อกให้อยู่ผมล็อกให้อยู่
บอสมาบอสมา
ข้างบนพี่อะใครมีระเบิดไหม
ไม่มีว่ะมาตัวเปล่า
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่
เอาตายหนึ่งข้างบนเนี้ยข้างบนเนี้ยหนึ่ง
เฮ้ยคนเยอะว่ะ
ข้างบนนี้สอง
Enemies ahead! Watch out!
อ๋ออุ้ยเฮีย
มีระเบิดยัดได้ปะ
น็อกน็อกน็อก
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
หมดหมด
หวา
เฮ้ยไม่ต้องฟาร์มเลยมั้งเนี่ยเบื่อแล้วว่ะ
อืม
เออไปเถอะ
ไปบูไหม
มาสโมก
ไปไปไปกลับรถบอส
เนี่ยกูเอารถไปไม่วงเปลี่ยน
Get in the car.
วงเปลี่ยนขึ้นไปเล่นโกดังด้านบนเหรอวะนะ
โว้ว
มีบ้านด้านบนขวา
ไปตรง
ไป
อีก
stable stable stable
เฮีย วิ่งกันเป็น
go go go
ช่วงนี้มันปล่อยโหลดฟรีค่ะเลยลอง
ขบวน
อืม
โหลดมาอ๋อ
รถไต่เขาลำบากด้วย
ขบวนพระราชสำนัก
จะบอกว่า พี่ พี่เสียเงินไปแล้วแล้วมันเพิ่งมาปล่อยโคตรเซ็งเลย ก่อนหน้านั้นประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เฮ้ย
อย่างเซ็งอ่ะ
อืม
นะ
ยังไงวันนี้
จุงอ้อบ้านนั้นบ้านนั้นก็ดู work นะขึ้นอย่างนี้แหละเอออย่างนี้แหละ แล้วก็รถลอยขึ้นไปบนบ้านเลยแมวอย่างเงี้ย
อ๋อเฮ้ยมีตีน
ม
มีตีน
ี
อะไรวะ
เฮ้ยมันมันปิดบ้านว่ะมันปิดบ้านมันปิดบ้านเออมันยิงรถปิดบ้าน
มันยิงรถ ยัดดิ ก็ยัดดิครับ
เออยัดดิ
เฮ้ยระเบิดค้างชิบหายระเบิดกูค้างเอ้ยออกไปจากบ้านออกไปจากบ้าน
กูมีระเบิดหกลูก
เฮ้ยมันค้างไอ้ห่อ ไม่โดนเลยเหรอวะเฮ้ยเค้ก
เออนั่นเด
ขอ step หน่อยดิ
ฮะ
มึงมายืนข้างนี้ดิ
ข้างไหน
นี่นี่ยืนตรงเนี้ยเออตรงนั้นแหละก้ม
นี่ไง เอาไอ้เหี้ยมันขึ้นไปคนเดียวเดี๋ยวก็ตายหรอก
step ตามมา
กี่ตัวน่ะสองตัว
ตายเป็นไงล่ะ step
เออหมด
step นินจาเป็นไงเราต้องเรียนรู้
เหี้ย เหี้ย
step ใหม่ๆ
เฮ้ยขอใช้สเต็ปบ้างดิสอนหน่อย
เออ นั่นน่ะ
มึงต้องปีนอีกด้านหนึ่ง
เป็นไงทุกคน จำแล้วนำเอาไปใช้
ขึ้นดิ
กูเกือบตายแล้วไงเมื่อกี้ถ้าเกิดกูตายนี่กูง่าวง่าวเลยนะจักง่าวเลยบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องยืนไอ้เบอร์สอง ไปขึ้นยังไงวะไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
ไงเรียนรู้ step
ไอ้ไอ้เหี้ยเบอร์สี่มึงอย่าพึ่งดิไอ้บอส
ทุกคนนำไปใช้กันนะครับผม step นี้ใช้ได้เรื่องเลย
กระโดดกันทำไมเนี่ย
การที่ชาร์จบ้านเนี่ย
เฮ้ยมีคูณมีคูณสี่เปล่าลงมาแบ่งอันหนึ่งดิสี่
ไม่ขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
อะ
อันหนึ่งดิ
มีคูณสี่อ่ะ มันก็ขึ้นมาดี
เฮ้ย
ฝึกดิฝึก
ใส่ขึ้นไม่ได้เอ้า
เฮ้ยขอไปเออ
ไม่ต้องใช้รถไม่ต้องใช้รถฝึกแบบไม่ใช่รถดิ
ไปปิด
อ่ะ
เฮ้ย
นั่นแหละเอาเอาดิ
ไม่เอา
กระโดดขึ้นหัวไปดิ
ต้อง
เออนี่ไงขึ้นไป
<laughs>
เอาทำให้ได้ทุกคนเอา
ตายกูว่าตายก่อน
กูบอกอย่าเอารถไอ้สัส
ว่าแม่งกูแม่งกูว่าแม่งมาชาร์จตายห่ากันหมด กว่าจะขึ้นกันได้
ฝึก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 เอาให้ได้เอาให้ได้
ฝึกแบบไม่มีรถฝึกแบบไม่มีรถ
เฮ้ยผมไม่ขึ้นแล้ว
ต้องนั่งก่อนใช่ไหมคนหนึ่งต้องนั่งก่อนใช่ไหม
เออนั่งก่อนนี่มึงมากระโดดฝั่งนี้
อ่า
นี่ใครวะไอ้โอ๊ะไอ้บอสเนี่ยกระโดดขึ้นตรงนี้ขึ้นหัว
ไอ้บอส
ไอ้เอ็กขยับซ้ายหน่อยขยับซ้ายหน่อย ขยับให้อยู่ตรงกลางอ่ะเออเอาใหม่ดิ
อ่าอ่า ต้องนั่งหรือยืนต้องนั่งหรือยืนยืนนะ
นั่ง นั่ง
เอา เอาใหม่เอาใหม่ไปให้
ไม่ได
ได้เมื่อกี้ยังทำได้อยู่เลย
ม่ไปใหม่ ได้
ไปวงเปลี่ยนแล้วว่ะ
เอาให้ได้ก่อนทำให้ได้ก่อน
หลุดว่ะ
เออนั่นแหละกระโดดไหม
วงขึ้นไปจบที่
กระโดดได้
ซากปรักหักพัง
<laughs> ขา
Marked a location.
กระโดดไม่ได้เหรอ
เอ้า
ไม่ได้วะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องยืนวะลองยืนดิ เมื่อกี้มึงยืนหรือนั่งอ่ะ
เอาใหม่มายืน
เออน่ะได้แล้ว
ยืนนะ
ได้ละ
เออยืนโอเค
นี่ไงยืน อ๋อโอเคเก็ตแล้ว
วงจบบนว่ะ
ป่ะป่ะ
เฮ้ยลงมากูรู้มึงจะขึ้นไปเก็บของ
จบเลย
เหลือห้าตัว
ใครป่าไฟอีกวะ
ผมได้คาละ
ไอ้บอสขอได้ป่ะพี่มีคูณแปดอ่ะ
เฮ้ยอย่าปาไฟอีกทำไม
เอ้ยเอาไปเถอะ
ผมมีคูณแปดกัน
เฮ้ยเอาน้ำลงมาให้หน่อยดิ
พี่จัดแบบบูบูหน่อยแบบขับรถไล่อ่ะ
มีเปล่าแบ่งหน่อยดิ ตามมีน้ำเปล่าแบ่งกูหน่อย
<laughs> เออเมื่อกี้ก็บูไปแล้วตายไปหลายรอบแล้ว
โอ้อิ่มอ่ะ อิ่มอ่ะ
โอ้เดี๋ยวหนูเก็บไปลองฝึกใช้บ้างใช่เราต้องเราต้องฝึกใช้อย่างนี้วิธีชาร์จบ้านนะฮะ
เอาจะเอารถไปถึงไหนอ่ะ
เอาไปนู่นเลยเอา
ใช้การได้
เล่น
ขึ้นไปเลย
เมื่อกี้เห็นไหมคิวไปสองเลย
ขวาปะเล่นขวาปะ
เออขวาก็ได้ขวาก็ได้
แต่พี่ก็
บอสเร็ว
พอด้วยดิ
เกือบตายบอกเลย
เอาอีกแล้วไอ้ปอร์เช่มึงเอาอีกแล้ว
อะไรอีกอะปอร์เช่ทำอะไรเนี่ย
หิวของ
เก็บของ
ขวาปะล่ะตรงนั้นเป็นเนินปะวะ เหลือเหลือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ห้าตัว ได้อยู่ได้อยู่
ข้าว
ผมว่านอนเลยดีกว่า
อ๋อเล่นตรงเนี้ยเหรอ
เนิน
Marked a location.
เอ่อตรงนี้เป็นเนินถนนอะ
จัดไป
ได้ปะ
ก็รอก่อนก็ได้รอวง อืม
โหนี่มัน location เทพชัดๆเทียบจริงๆเนินหน้าก็ได้นะ
เนินจัด อืมได้ โอ้โหแต่มันมุมแม่งเหี้ยมากอะ
รถมา คงแบบเงยยิงไม่ได้อะ
นี่นี่เนินตรงนี้มีอยู่นะแต่ก็กลัวซ้ายขวานะ ไปข้างหน้าข้างหน้าเค้กเค้ก
เฮ้ยขับไปรถขับรถ เอาเอาเอา
โอ้ยยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เจอแล้วเจอแล้ว
ทำไมอ่ะ
ติดเนิน
มัน
เทียบเลย เทียบเลยยิงลงหนึ่ง ขวาขวา
น็อกตัวหนึ่ง
น็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว
ระวังระเบิดระวังระเบิด น็อกสองเลยเหรอ
อืม บาระเบิดไปเค้ก
แต่ผมได้คิวอ่ะผมได้คิวอ่ะ
หมดแล้วว่ะ
หมดแล้วเหรอ
ผมได้
ผมคิวไปหนึ่งแล้ว
ทำไมผมได้
แล้วใครควัน
เฮ้ยผมยิงตัวซ้ำผมซ้ำให้พี่ ผมซ้ำให้พี่ตัวหนึ่งอะ
เฮ้ยมีโอ้โห ตายใช่ไหมเค้ก
เหลือสามเหลือสามเหลือสาม
ตายไหมเหรอ ตายไม่ใช่เหรอ
ยังเหลือไม่ไม่ไม่มันเออมากูซ้ำกูซ้ำ
ไม่ใช่ตี้เนี้ยตายนี่
เอ้าแล้วตัวที่ยิงไอเนี่ยอาร์กอะตายแล้วเหรอ
อ่ะ
ใช่ป่าวะงั้นระวังก่อนงั้นระวัง
เออ
ไม่ชัวร์
ใครระเบิดใครลูกสุดท้ายอะ
ผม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 
โอเคงั้นหมดแล้วแหละ
เหลืออีกที่เดียวสามตัว
เฮ้ยระวัง
นั่นไง
อุ้ยอุ้ยหลังกูหลังกูหลังกูโอ้ยแม่โดนเลย
Marked a location.
ไม่ใช่
หิน
Marked a
หลัง
หินหินจ้าหินจ้าหินจ้าหิน
location.
จ้า
Watch out!
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอา หนึ่ง
Watch out!
ควันควัน
Watch out! Marked a location.
ตายตายตาย
เออตรง
ได้
ควันควัน
นั้นตายละ
เลยเหรอบอส
กูควันให้อยู่
ตายเลยตายเลย
ด้วยด้วย
อุ้ยโดนมีอีกตัวอักเนี่ย
เออแล้วก็นี่ไงกูบอกแล้วไอ้ตัวอาร์คเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
Enemies ahead!
โอ๊กระวังโอ๊กระวังอย่าเพิ่งก่อนเฮ้ยมันวิ่งขวามาแล้วฉีกขวามาฉีกขวามาโอ๊กด้านหลัง
Enemies ahead!
นอนอยู่นอนอยู่ สวย
Enemies ahead!
ตายตายตาย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมกด้วยมกด้วย
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายมงไม่มีแล้วอ่ะพี่
เนี่ยให้โอ๊กช่วยนะพอแล้วพอแล้ว คุมเชิงไว้ก่อนนะเค้ก
เย็ด รถเราอยู่ไหน
อยู่นี่
เนี่ยกูขับรถให้
อยู่ข้างหลังผมเนี่ย
โอ้โหเกาะไม่มีเลย
ผมเฟี้ยงระเบิดนะ
ขับรถหาดิ
อืมตัวนี้ของเด็ก
เฮ้ยระเบิดใครวะมึงเครื่องเหรอ
โอ๊ย
โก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 
ระเบิดพี่เค้กกันดิ
อื
เฮ้ยตัวนั้นไม่เกาะวะ
ม
มีพี่
ว่ามันอยู่ไอ้ซากปรักผักพังเนี่ยแหละมั้ง
เหี้ยไม่มีเกาะ
มีหมวกไง
อืม
มีแค่หมวก ไม่วงมันมานี่แล้วนะทุกท่าน
ลงลงล่าง โอ้โหเกาะแม่ง ช่างน่าเศร้า
นี่กูเจอแล้วใช่ป่าวะ เอาไม่ใช่
ใช่
ไม่ดับว่า
ผมว่าอยู่หลัง airdrop แน่เลยวะ
เสียวว่ะ เฮ้ยเอารถสอง
เนี่ยพวกหินแถวเนี้ยกูว่า
เอารถสองคันเลยปะล่ะ เฮ้ยทำไมมันชอบติดวะ น้ำมันหมดปะเนี่ย
ควันไฟผมนะ
โอ้โหศพคนเยอะ ผมว่า
ไปขึ้นรถด้วยดิ
โอ้ยเนินอย่างนี้
น้ำมันจะหมดแล้วไอ้คันขาวอ่ะ
วิอดอปอดอป
ไม่เจอว่ะอันไหนหมดวะ ไม่ได้ไหนวะ
ผมว่านอนอะ
นี่มันอยู่ในซากปรักผักพังอะกูว่า
ผมเดินมาตรงซากแล้ว
นอกวง
เฮ้ยระวังเดินคู่นะ
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ไหว
บอสมา บอสถอยมากัน เข้าวงดีกว่าไปรอในวงนั่นแหละ
เฮ้ยระดับเราต้องล่าดี
บีบตาเรียกบีบตาเรียก บีบตาเรียก อยู่ไหนอยู่ไหน ไอ้รถใครวะเนี่ยเนี่ย บอกให้มันฆ่าตัวตายไปซะ
หรือว่ามันเป็นบอทวะ
เฮ้ยได้ยินเสียงเสียงใครวะ
บ้า
อ๋อเสียงผู้เดินเอง
อืม
มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นบอทนะตัวสุดท้ายอ่ะ
แล้วมันจะไปอยู่ไหนอ่ะ
มันก็อยู่นอกวงแล้วเราวงตายไง
เอ้าโอ้ยบ้าป่านนี้มันตายต้องตายไปแล้ว แรงจะตาย
เฮ้ย
ไปกินยาเพิ่มปั๊มสู้ปะวะ
impossible
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ไหน
เอ้ย
<laughs>
นี่ไอ้สัตว์
อยู่ไหนวะ
อย่างสวยอะตาเนี้ย
stupid stupid
<laughs> ไปด่าเขาอีก
มันอยู่ไหนวะเนี่ยเหรอ
มาเลยมา เลย
Watch out!
อืม
โอ้โห ชอบช็อตกระโดดเหยียบหัวมึงว่ะ
<laughs> ขึ้นมายิงเลยอะ เฮ้ยคลาวแล้วเว้ย